بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
والعصر.
ขอสาบานด้วยกาลเวลา
إن الإنسان لفي خسر.
แท้จริงมนุษย์นั้นอยู่ในการขาดทุน
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
นอกจากบรรดาผู้ศรัทธาและผู้กระทำความดีทั้งหลายและตักเตือนกันและกันในสิ่งที่เป็นสัจธรรม และตักเตือนกันและกันให้มีความอดทน